เฮ้ย โอเคนะครับ มา ลุยกันเลยครับ
How am I gonna pass this guy?
เน็กไปเรื่อยๆ นี่หลบอยู่ในกล่องก่อน เข้ามาเลย เข้ามา นี่แน่ ยิงซะเลย อี ไปต่อไปต่อฮึบ เกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยวไว้ก่อน ฮึบนี่ไง <laughs> เอ๊ะ เลือกอะไรต่อดีนี่เลือกตรงนี้ ฮึบ มีอาวุธแล้วไป
Too dark to go on.
อะไรต่อนึกก่อนนึกก่อน เฮ้ย เฮ้ยตรงไหนต่อล่ะเฮ้ย เฮ้ยตรงล่างนี้ ไปข้างหน้าอุ้ยโห เฮ้ยมันยืนทำอะไรกันยืนรับ ย่องเดินย่องเดิน ค่อยๆเดินไป
That grenade might prove useful.
ฮึบเจอไอ้นี่ระเบิดนี่ไง ไปต่อ ในป่าเว้ย ก่อนขวางหัวซะเลย นะเข้ามา เดี๋ยวจะล็อกคอยดู เข้ามานี่ หมกป่าซะเลย ตามมาเลย โผล่ตรงนี้ตรงกองไฟดับไฟ เอาปืนยิงใส่นี่ไง โอเคไหม ไปต่อ นี่ นี่ เอาละ หยิบปืนขึ้นไปข้างบนเสา แล้วยิง แล้วยิง เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามในตอนต่อไปนะครับครั้งนี้เอาแค่นี้ก่อน